กับนายมึงเลยนายมึงหาให้ใหม่
เออ
เอากูชอบมึง
กูไม่รัก
กูไม่ชอบมึง กูไม่รักมึงมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออนี่อะไรทางแก้ไอ้เหี้ยแล้วให้กูแก้ไงกูไม่รักกู
เออรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออกูเสียใจ
ไปหาคนใหม่เลยสัตว์
เออไปหาคนใหม่ไปเลย
อีหามาอยู่กับกูก็แดกข้าวแดกปลาไม่ได้กูถึงจะตายด้วย
แดกกูแดกไม่ได้เลยแหละแดกไม่ได้เลยแหละ
ดำปีเลยเนี่ยหมด
บอกก็ไปเลยว่าหางเหิมกูไม่ขึ้นแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยกระดองกูก็ไม่แข็งเลยฮะ
รักมึง
จะรักกูเรื่องอะไรกูมีเมียแล้ว
ไม่รัก
แล้วกูไม่รักใครด้วยกูรักเมียกูคนเดียว บ้าเปล่า
อะไรเอาเอาอีก เขามีเมียแล้ว
เฮ้ย
คนมีเมียแล้วมึงมารักได้ไง นอกจากคนไม่มีเมียมึงทำไมไม่ไปรักวะ
เอออีพาเนี่ย
เออมึงก็บ้านะ
จ้าลองถามว่าชื่ออะไร
มึงชื่ออีปอบอะไรอีหาบอกชื่อดิ
ชื่อจันดี
อีสัตว์จันดี อีจันดีอีสัตว์
ไปอยู่กับจันดีนะพี่นะไปอยู่กับจันดี
เอาบอก
เออไปอยู่กับจันดีนะ
กูไม่ได้รักมึงกูอยู่ได้ไง
จันดีไปเถอะกูไม่รัก เนี่ย
กูไม่หาใหม่เหอะให้เท่าให้เจ้านายมึงหาให้ใหม่
จันดีไป
ไปจันดีอีกหา
อยู่กับกูกูจะตายหาอยู่แล้วเนี่ยอีห่าทำงานไม่ได้อยู่แล้วชิบหาย
พี่ไปอยู่กับจันดีนะ
ดีคุยอะไร กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่มีแรงแล้วเนี่ย หมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
จันดีนะพี่นะ
กินอะไรก็ไม่ได้
พี่นะ
รักกันบ้าอะไร
เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ
ไม่ให้คนกินข้าวได้บ้าเปล่า
เดี๋ยวส่ง ไปเอามึงอีจันดี อีห่า มึงจะมึงอย่ายุ่งนะเขาไม่เอามึงแล้วรู้ป่ะอีจันดี รู้เปล่า อีจันดี เฮียคุยกับกูดิ อีจันดี
เสียใจ
มึงเสียใจมึงไปเลยมึงมึงไม่ต้องเลยมึงไปเลยจันดี
เสียใจมาก
เสียใจมึงก็ไปไกลเลย ไป
มึงยังว่าเขารักมึงอยู่เหรอ ที่มึงมาอยู่กับเขาเนี่ยนะ
เสียใจมาก
ฮะ
อยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็รักกันเอง
อุ้ย ด่าดิไอ้เหี้ยด่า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 จันดี
มึงเห็นหน้าเมียกูไหมน่ะเห็นหน้าเมียกูไหมน่ะ
กูไม่ดูกูจะ
หน้ามาหน้าหันหน้าเลยน่ะ
กูจะดูแต่หน้ามึง
หน้าเมียกูไหมน่ะ
กูเกลียดมัน
เมียไหมน่ะหน้าเมียไหมน่ะ
กูเกลียดมัน กูไม่เอากูไม่ดู
ดูได้เมียกู สวยกว่ามึงเยอะแยะเลย มึงดำก็ดำใจก็ดำด้วย
อีห่า
กูรักมึงอ่ กูรักมึง
แถมมันจิตใจไม่ดีด้วย
กูรักมึงอ่ะ
กูไปเลยอีผีผู้ชายเขาไม่เอาแล้วมึงยังหน้าด้านอีกเหรออีฮา
กูรักมึงอ่ะ กูรักมึง
ผู้ชายเขาไม่เอาแล้วยังหน้าด้านอีกเหรอ
มึงไปกับกูนะมึงไปกับกู
เขาไม่ไป
ไปเถอะ
มึงก็ดื้อด้านนะเขาไม่ไปเขามีเมียหมดแล้วเขามีเมียกันแล้วยังจะปาให้เขาไป
แต่เขาไม่ไปอ่ะอีฮา เรายังไงอ่ะ
เดี๋ยวกู กูอยู่กับมึงอีกไม่นานมึงก็ต้องไปกับกูนะ
เฮ้ย
กูรอ
ไอ้เหี้ย มึงรออะไร
กูรอนะ
มึงรออะไร
กูรอนะ
มึงจะรออะไรอีจันดี จะรออะไรฝากถ่ายหน่อยฝากถ่ายหน่อย
กูรอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ไปนะเดี๋ยวมึงก็ไปนะ
ใครจะไปกับมึงบ้าหรือเปล่า
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไม่มีใครรักมึงบ้าเปล่า
กูรอมึงอยู่นะ
มึงตัวดำก็ดำจิตใจยังไม่ดีด้วย
อันนี้กดยังครับ
กดแล้ว มันจะขึ้นแล้วเห็นไหม
มึงรู้เรื่องว่ามึงจิตใจไม่ดีไหมตัวมึงก็ดำด้วยจิตใจมึงสกปรกด้วย
ขึ้นป่ะ ขึ้น
อย่าว่ากูกูรักมึงกูรักมึงกูรักมึงนะกูรักมึงกูรักมึง
จะไปรักได้ยังไงอีไปอีปอบอีจันดี อีฮา
เห็นหน้าแล้วรัก
มาอยู่นานหรือยังเนี่ย มาเข้านานยัง
กูมาเห็นมึงพักนึงแล้วกูมองดูอยู่พักนึงแล้ว
เห็นกันได้ยังไงมันพบรักกันตอนไหนวะ
กูมากูอยู่ข้างบ้านมันนะ
มันอยู่ข้างบ้านอาจารย์
อ๋อแสดงว่ามันมันมีตัว
กูอยู่ข้างบ้าน
มันก็แอบมาดูด้วย
กูแอบดูมึงอยู่
เพราะตอนนี้
กูชอบมองอยู่
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยเปิดร้านไงมันไม่มีงานไง
แอบดูตอนเขาแก้ผ้าป่ะเนี่ย
กูแอบดูมึงอยู่กูชอบมึงแอบดูหมดอะ
แล้วไม่มี
หมดแล้วจะไปเหลืออะไร
เป็นบ้าหรือเปล่ามาชอบคน
มึงไปเลยอีฮา
เดี๋ยวมึงก็ไปอยู่กับกู
ไม่อยู่
เราไปอยู่ด้วยกันนะ
กูกูกูไม่ให้อ่ะอีฮา
ไปอยู่ด้วยกัน เราไปอยู่ด้วยกันนะ
เดี๋ยวกูไม่ให้อยู่
เอออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันนะ นะ
เป็นบ้าหรือเปล่าคนไม่ได้รักกันจะไปมาอยู่ด้วยกันได้ไง
เอ อกูรักมึง
กูไม่ได้รักมึงกูรักเมียกู
กูรัก
เออบอกกูรักเมียกู
กูรักเมียกูเข้าใจไหม
กูรักเมียกู
เสียใจ
สมองนี่รู้จักไหมว่ากูรักเมียกู
กูรักเมียกูเออนั่นแหละ กูรักเมียกู
กูไม่รักใครแล้วชาตินี้เข้าใจไหม
เออโหแหม เนี่ยแหละรักแท้จริง อารมณ์สาวๆสวยๆอวบไปที
เมียกูปฏิบัติดีกับกูทุกอย่างเลยกูจะเอามาคนอื่นมาทำไม
เอ อกูเสียใจ
เออมึงเข้าใจยังให้ไอ้ปอบ มึงจันดี
เออ
มึงเลิกยุ่งนะมึงจะเลิกยุ่งไม่เลิกยุ่ง มึงเลิกลาวีเปล่า บอกมึงเลิกยุ่งลาวีกับกูได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มึงเลิกยุ่งลาวีกับกูได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงเข้าใจไหม เพราะกูมีเมียแล้วกูรักเมียกูคนเดียว
เออ
แล้วเมียกูก็ดีกับกูด้วยทุกอย่างด้วย
เออ เอามึงฟังแล้วนะอีจันดีนะมันบอกแล้วนะมึงไม่หามึงไม่หามนุษย์คนใหม่ไปแล้วกัน อีจันดีอีหาอีปอบโรคจิต
หาชาตินี้ก็ไม่เจอแล้วเมียกูอย่างนี้
ไหน
เข้าใจไหม
เออ
ไหนจับจับอีจันดีหันหน้าไปดูเมียสิ
มันไม่ไปมันเกลียดแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่เออเออจับหันให้ดูหน่อย
ดูหน้าเมียกูนี่น่ะสวยก็สวยอ่ะ
บอกมึงดูเมียกูสิเออดูสิ
กูไม่ดู
มึงดูได้น่ะสวยก็สวยอ่ะ
กูเกลียดมันกูเกลียดมัน
ทำไมเกลียดเขาเรื่องอะไร
เห็นนั่นน่ะเกลียดเขาเรื่องอะไรเขาไม่ได้ทำอะไร
เขาสวย
กูเกลียด
เห็นไหมน่ะ
ออก
มันกูเกลียดมัน
สวยไหมล่ะเมียเขาสวยไหม
อ่า
เออไม่สวย
อ่า
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
อ่า
เหมือนหมู
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ขนาดเมียกูรู้จักไหม
เห็นเรา
ดีดีก็ดีเก่งก็เก่ง
อ๋อไปว่าเมียเขาเหมือนหมูแล้วเราอ่ะเหมือนตัวอะไร
งานเห็นไหมเนี่ย
อีจันดีมึงมึงฟังแล้วนะมึงรู้แล้วนะอีห่ามึงเลิกยุ่งแล้วนะ ถ้ากู
มึงเป็นปอบอยู่ที่ไหนเนี่ย
ต้องจ้าจอด
โอ้โห
ไม่มึงมึงมาจากกำเนิดกำเนิดมาจากไหน
กู
กำเนิดกำเนิดมาจากไหน
กูอยู่แถวนั้นแหละ
ไม่มึงเริ่มต้นมาจากไหนกำเนิดมาจากสกลนครเหรอ
ไม่ใช่กูอยู่แถวสุรินทร์เว้ย
มันมาจาก
กูมาจากสุรินทร์เว้ย
และคนข้างบ้านกูทำไมสกลนครนะ
สุรินทร์ไหมเจ๊
กูจะไม่รู้มันเหรอ
เอาแล้วมึงไปอยู่กับเขาเหรอ
เออกูมีที่อยู่หลายที่
เอาทำไมมีบ้านหลายบ้านนะวะ
จ้าญาติเขาอยู่สุรินทร์เต็มหมดเลย
ฮะ
ญาติแกอยู่สุรินทร์เต็มหมดเลย
เหรอ
เออกูเป็นญาติมันเออเมียมึงฉลาดเว้ย
มีผัว
เออ
มีผัวเยอะ
ตลาดที่เมียกูไม่ใช่มึงโง่จะตาย เขามีผัวมีเมียแล้วมึงยังมาชอบเขาอีก
อย่าว่ากู อย่าว่ากู
มึงนี่ปัญญาทึบจริงๆเลยนะ
เออ เลิกนะมึงเลิกได้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหล่อบาดใจผีเหลือเกินมึง
เออกูชอบมัน
ปัญญาทึบจริงๆเลย
อย่าว่ากูนะอย่าว่าน้องจันทีนะ
ไม่ โอ้โหน้องอะไรไอ้สัตว์แก่วันนี้แล้วไอ้ชิบหายมึงอายุกี่ร้อยปีแล้วอีจันดี
มึงมึงอยู่นานหรือยังเนี่ย
มึงกี่ร้อยปีแล้ว
นานแล้ว
อยู่มาหลายปีแล้ว
นานแล้ว
แกอยู่เป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้วตรงนั้นแกอยู่ก่อนแล้ว
ไม่ใช่อายุจริงๆมันแก่แล้ว
แต่ก็อยู่ตรงนั้นนานแล้วไง
มึงเลิกต่อแยแล้วร่างเขาไม่เอาแล้วกลัวผู้ชายเขาไม่ชอบเขามีเมียแล้วรู้ป่ะอีหาเล่นผู้ชายแล้วขนลุกเลยอีหอกหัก
เออ
อืม
มึงดูสิ
กูนะ อยู่กู
ไป
นะ
มึงก็พูดไม่เข้าใจแล้วกูมีเมียแล้ว
ยายยอมรับดี
เมียกูก็สวยกว่ามึงด้วย
ไงเจ็บยังเจ็บจี๊ดเลยเป็นกูจี๊ดเลยสัตว์
เสียใจ
เออมันน่าจะเสียใจละมึง
มึงก็ชอบคนมีเมียคนไม่มีเมียมึงก็ไปหาชอบเขา
เออ
เออกูชอบมึง
มามันผิดศีลธรรมไหมล่ะ
เออนี่แหละไปนะยันดีนะมึงไปหาที่อื่นนู้น
ถ้าชอบของคนมีเจ้าของผิดศีลธรรมไหมล่ะ มึงก็เรียนวิชามาไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เรียนกูยังรู้เลยว่าผิดศีลธรรม มึงเอาเขาให้ตายเลย มึงอยากได้อะไรมึงจะเล่นเขาให้ตายเลย
แบบในเล่นหน้าดำปีเลยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้ชิบหายมึงแอบมึงเคยแอบไปเด้าในฝันไหมไอ้สัตว์ยอมรับมันดิไอ้เหี้ย เคยนะอีห่าอย่าให้รู้นะมันไม่เอาเขานะ อ่า มึงอย่าไปยุ่งกับเขานะไม่ใช่เอาเขาตายไอ้ห่ามันคนละภูมิคนละภพแล้วสรุปมันไม่ไปนะเว้ยไม่เอามันรักเมียมันเข้าใจไหมจันดี เออมันรักเมียมันรู้เปล่า
ทำบุญให้กูหน่อยนะ
อ๋อได้ทำบุญยังไงให้ทำยังไง
ได้เดี๋ยวทำบุญให้
นะทำบุญให้กูแล้วกัน
เออต้องไปที่ตัวเองชอบเป็นชอบมัน
จะเอาอะไรบ้าง
ตรงไหนดีก็ไปตรงนั้น
จะเอาอะไรบ้างถามดิจะเอาอะไรบ้าง
เอาอะไรบ้างอ่ะ
อืม
เอามาใกล้ๆเมียมัน
ทำบุญให้แล้วก็จะได้ทำกัน
ถามจะเอาอะไร
ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นเขาล่ะ
อืม
ทำดีแล้ว
เออเขาเอาอะไรบ้างตาถามก็เลยเอาอะไร
ส่วนใครส่วนมันไปเลย
จะเอาอะไรบ้างบุญจะเอาอะไรบ้าง
บ้างตาจะได้จ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรจะหาให้จะทำบุญให้
อืม กูอยาก กูอยากกินขนมจีน
ขนมจีนยังไงเป็นเป็น
เอออยากกินข้าวปุ้นอ่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้น
อ่า
ก็เมื่อกี้ไงที่กินกันอ่ะ
ชาวนา ข้าวปุ้นแบบบ้านกูน่ะ
อ่าจะให้ไปทำที่วัดหรือไปทำที่ไหน
มึงทำที่ไหนก็ได้ถวายพระให้กูนะ
ถวายพระใช่ไหม
เออกูอยากกินข้าวปุ้นแบบบ้านบ้านกูอ่ะ
เอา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 แบบ
น้ำยาลาว
น้ำยาลาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขนมจีนไง
น้ำยาลาวน้ำยาลาว
เออขนมจีนน้ำยาลาวน่ะน้ำยาป่าน้ำยาลาว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียผม จะจัดให้ถ้าไม่ต้องมาตอแยกันน่ะ
เอาให้เยอะนะกูกินเยอะนะ
เออไอ้เรื่องเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกขอให้ไปก็แล้วกัน
ทำ เอาเอาข้าวปุ้นขนมจีน
อ่า
แบบบ้านๆกูนะ
อ่า
เอาเยอะๆเออเอาเยอะๆแล้วแต่มึง
อ่า เอา ไปทำที่วัดใช่ไหม
วัดนั่นแหละ
ำตอนที่วัด
วัดที่วัดไว้เดี๋ยวทำที่วัดนั่นแหละ
วัดบ้านเขาขวาหลวงตาเขาพูดตา
ทำบ้านไหน
เยอะๆไปวัดไหนก็ได้มันได้ตังค์
แล้วอะไรอีก
เอาอะไรวะกู
หิวโหยเลยสิ
กูอยากกินข้าวปุ้นว่ะ
เอาแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวใช่ไหม
เออเอา เอาขนมให้กูก็ได้ขนมเอาลอดช่อง
รสช่องยาย
ช่องวัดเจดนะอร่อย
เอารสช่องวัดเกตอย่างดีเลยนะ
อืม
อ่าเอาของแท้ให้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อืม
อ่ารสช่องกับขนมจีน
วัดเจ็ด
อืมเออ
จะให้อุทิศว่ายังไง
ไอ้กูอีจันดี
จันดี
อืม
นามสกุลมีไหม
กูไม่รู้
เอาเอาเอาชื่อพอจันดีนะ
อีจันดี
นางจันดีนะ
เออ
อ่าอุทิศส่วนกุศลให้นะ
เออ ต้องเรียกนางสาวจันดีจันดียังไม่มีผัว
ต่อไปนี้ เราเราไม่ต้องตอแยกันนะอยู่ส่วนใครส่วนมัน
ได้
เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่อยู่แล้วไง
อืม
ต่อไปก็จะไปทำคนอื่นเขาหรอมันเป็นบาปเป็นกรรม
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวแฟนผมอาจจะไปทำให้
อืมทำให้กูบ่อยๆนะ
อ่าได้
ทำให้กูบ่อยๆกูอยากกินขนมจีน
โอ้อยากกินขนมจีนใช่ไหม
อืมกูอยาก
มึงอย่าไปยุ่งกับมันแล้วนะห้ามยุ่งกับมันนะ
ห้ามยุ่งกันนะห้ามยุ่งกันเลยนะ เพราะว่าทำงานทำการไม่ได้เลยไม่มีแรงเลย
เออ
ลูกน้องก็คุมลูกน้องไม่ได้เลยเจอแดดก็ไม่ได้ร้อนหมดเลย
จบ
แสบ
นั่นแหละ
ตัวร้อนหมดเลยครับ
นั่นแหละนั่นแหละแก้ให้จังหวะดวงชะตามาเจอกูพอดี
ครับ
เนี่ยให้หายตั้งแต่วันนี้เลย
วันนี้นายจันดีฮะ
ให้หายตั้งแต่วันนี้เลยเขากลับไปจะทำให้
เออ ถ้าไม่หายกูจะไปสมุทรปราการกูจะจับมึงถ่วงน้ำอย่างเงี้ย
ให้หายแต่วันนี้เลยนะไม่ต้องมายุ่งแต่วันนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำขนมจีนให้นะ
เออกูได้กินข้าวปุ้นแล้วมึงหายแน่มึงไปแน่เออมึงด่ากูมึงไม่รักกู
อ่า อ่า
เออ
เออ
จะรักยังไงอยู่คนละที่ละภพ
มึงไม่รักกู กูไปหาคนอื่นก็ได้
เข้าใจไหมผมมีเมียหลายคนแล้วแต่เมียคนนี้ผมรักผมรักที่สุดเข้าใจไหม
มีเมียหลายคนแล้ว
ผมไม่มีใครอีกแล้ว ผมหาเจอเมียผมแล้วเมียผมบริการดีทุกอย่าง ผมไม่ต้องไปกังวลอะไร เจ็บไข้ได้ป่วยเมียผมก็หายาให้กิน
ไม่รักกูเลย
รักยังไงยาไปหาให้กูกินมึงอยู่ไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ
เออ
รถก็ไม่พากูไปหาหมอเมียกูพาไปหาหมอเวลากูเป็นไข้เป็นอะไรแล้วมึงขับรถได้เหรอ
อ๋อ เหี้ยขับรถไม่ได้อะไรสัตว์ขนาด
ขับรถไม่ได้แล้วจะมารักกูเรื่องอะไรกูก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย
เออกูยอมมึงแล้วอ่ะไม่เอามึงก็ได้มึงหาข้าวปุ้นให้กูกินแล้วกัน
เออ เออ ได้
อยากกินข้าวปุ้น
กระตุ้นกับกับรถช่องวัดเกตอ่าโอเค
เออ
เยอะๆด้วยแดกเยอะ
เยอะอยากกินเยอะๆ
เยอะใช่ไหม
ทำบ่อยๆครับ จะได้แก้ให้มันจบจบจบไป
กูอยากกินเยอะๆกูไม่ได้กินนานแล้ว
ทีนี้มันจะได้กินข้าวแล้วมึงอย่าบังให้มันแดกข้าวได้เหมือนเดิมนี่ฮะ
เออ
กินข้าวได้ดีขึ้น
กูรับปากกูรับปาก
เออถ้ามึงรับปากแล้วกับมึง
นี่กินข้าวไม่ได้เลยหาหาสาเหตุไม่เจอเลยไปเจอหมออะไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูอยากเอามึงไปอยู่ด้วยกูจะให้มึงข้าวทำไม
โอ้โห
มันไม่ตาย
แล้วมึงก็ตาย มึงตายไม่ต้องเจอกู
นั่นเนี่ยไอสัตว์เอ้ยมึงก็บาปไอ้เหี้ย
เออ
บาปดิจะได้ผุดมาเกิด
บาปเวร
ไม่จากบาป
ไหม
บาปกรรมชาตินี้แม่งเป็นอย่างนี้ก็นะอีจันดีมึงยังจะสร้างเวรสร้างกรรมอีกไอ้
จากบุญอะไรเลย
เออ
ห่า
เออ
รู้ละ
มึงเดี๋ยวมันไม่ทำให้มึงเลิกยุ่งแล้วกัน
กิเลสยังไม่ยังหนาอยู่เหรอขนาดนี้ กี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ย
จำไม่ได้อยู่มานานแล้ว
เอากิเลสยังมีอีกเหรอ
เพราะมึงกูชอบมึงอ่ะ
ชอบก็ต้องอยู่ในใจตัวเองสิให้เขาค้าขึ้นดิร่ำรวยดิไม่ได้ชอบมาเอาเขาไปอยู่ด้วยไม่ถูกต้อง
กูอยากได้
อยากได้เห็นแก่ตัว
เออเนี่ยเป็นไงโดนด่าเนี่ยต้องด่าไอ้เหี้ย
เออเป็นคนเห็นแก่ตัว
เจ็บช้ำเจ็บช้ำ เจ็บช้ำ
มันต้องอยู่ส่วนใครส่วนมันดิอยากได้ใครก็อยากได้ทุกคนแหละอยากได้ลาลาอยากได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่มันไม่ได้หรอก เอาให้กอดเอาให้กอดเลยเอาวันนี้เอา
อ่ะกอดเขาหน่อยกอดเขาหน่อย
ฮะ
เออกูไม่
กอดเขาหน่อย
เอา
กอดแล้วกูไม่
ล่ำลาหน่อย
ไม่ให้กอดเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำบุญไปให้เอาให้กอดแน่นๆเอา
กอดมึงแล้ว
อ่ะอ่ะให้กอดให้กอด
ให้กอดนี่ให้กอดเลย ให้กอด
อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้ทำบุญแน่นๆเอา
กอดเขาหน่อยอ่า
อ่า
อ่ารักค่ะรักมึงรัก
นะ
ไปเดี๋ยวทำบุญให้เออจบ
เดี๋ยวทำบุญให้เดี๋ยวเอาโชคเอาลาภมาให้นะจะได้ทำบุญให้บ่อยๆนะ
ดีมาก
เข้าใจไหม เออต้องเป็นแบบนั้น สร้างบารมีตัวเองนี่ ถ้าได้ไม่มาเจออาจารย์นี่กูตายแน่นอนเลย
ยังไงก็ตาย
มึงว่ากูตายแน่นอนเลย
ตายแดกข้าวไม่ได้ไงก็ตาย
กู มาอยู่ด้วยอยู่แล้วกูรักมึงกูบอกแล้วว่ากูรักมึง
อ่า รักก็ส่วนรักสิรักก็ให้โชคให้ลาภสิ
พอ
รักต้องมอบสิ่งดีๆให้กัน
พอพอยัง อ่าชื่นใจยัง เออ
ไปนะอย่าลาวีนะ
ห้ามลาวีนะคุยกันดีๆอาจารย์ก็ไม่ทะเลาะอะไรแล้วไม่อะไรแล้ว
มึงไปที่ชอบที่ชอบนะ เออ
เออ
มึงอย่าลืมทำข้าวปุ้นให้กูนะ
เออให้ให้ถูกใจเลยให้ถูกใจเลย
กูอยากกินข้าวปุ้นนะ กูอยากกินข้าวปุ้นนะ
เออให้ถูกใจเลย
กูอยากกินข้าวปุ้น
แล้วอยู่เขาไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ ไม่ได้กินเลยอาจารย์
ในวันไม่ เขาพูดในวันไม่มีนะเขาจะให้เรากิน
ที่บ้านเนี่ยเขามีให้ทานให้อะไรอยู่แล้วใครไม่มีก็ช่วยอยู่แล้ว
เออให้มันหายแล้วให้มันดีขึ้นนะแดกข้าวได้ไปนะจันดีมึง
ใช่ ให้มันทำงานได้ให้มันมีงานเข้า
เออ
มาบอกหวยบอกอะไรนะอาจารย์อย่างนั้นเนอะ
เฮียนี่จะเอาไปทำผัวอีกฮะ
ให้โชคให้ลาภอย่างนั้นอาจจะได้ทำขนมจีนให้บ่อยๆ
จะเอาให้ตายเสร็จปั๊บจะไปทำผัวยิบหาย
เอาทำผัวอย่างเดียวเลยมึง
ไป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 มึงไปมึงเลิกเลิกลาเลิกลาไป
เลิกลากันนะเดี๋ยวขนมจีนจะถวายจะไอ้ทำบุญให้บ่อยๆนะ
เออไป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 
ว้ายเบาๆ
โอ้เนาะมันจะค่อยตายนะอาจารย์
ตายดิไม่ตายได้ไงพวกนี้ไม่เอาตายแล้วแหละที่ไหน
ผมว่า
พวกนี้ไม่รู้จักหรอกไม่ต้องไปเรียกฟังธรรมะหรอกไอ้พวกนี้ตั้งแต่เรียนวิชาแล้วไม่มีธรรมะอยู่ในจิตในใจหรอกไม่รู้จักว่าบาปเป็นยังไง ขนาดพระนะมันยังเอาทำมันอยากได้มันยังเอาทำมันยังเอาให้ตายเลยพวกพระพวกอะไรต่างๆเนี่ย
ถ้าไม่เจอพี่คนนี้ผมแย่เลยนะเราไม่รู้อะไร
แย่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 ผ่านไม่ได้
เมื่อกี้ว่าอะไรเขาจำได้ไหม
ถ่ายถ่ายช็อตหน้าเมียดิดูดูหน้าเมียเขา
ดูหน้าเมียผมสิน่ะ
ดูหน้าเมียดิ
ถ่ายถ่ายหลายรอบแล้วนะ
เมียงงเมียงง
เฮ้ยมึงจะนี่แมวทำอะไรวะกอดก็เอากอดก็เอา